ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ห้า ประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเอ่อ China อินเดียเอ่อ South Africa นะรัสเซียบราซิลนะฮะอีกคน ห้า ชาติเนี่ยนะฮะกำลังจะบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าต่อไปนี้เทรดกันเองค้าขายกันเองไม่มีดอลลาร์แล้วนะจ๊ะ completely ออกไปเลยนะฮะก็จะใช้สกุลเงิน local ของกันและกันเท่านั้นนะฮะแล้วก็คิดว่ามูลค่าที่ดอลลาร์กำลังจะสูญเสียไปเนี่ยก็ตกประมาณสักสี่ billion นะฮะหรือ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะที่กำลังจะถูก de-dollarization ไปแล้วก็ดอลลาร์เองกำลังจะไม่ถูกใช้เป็นสื่อกลางของกลุ่ม Brics อีกต่อไปนะฮะแล้วกลุ่ม Brics ก็มีข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วถ้าซื้อขายกันในกลุ่ม Brics กันเองจะไม่มีดอลลาร์นะจ๊ะจะต้องใช้กลุ่มจะใช้เงิน local กันเท่านั้นนะฮะยังไม่รู้ว่าใช้ของใครแต่ว่ามันเป็นการตกลงกันของแต่ละฝ่ายก็ใช้ได้ของกันและกันทั้งคู่แหละแล้วแต่ผู้ค้านะอยากจะเลือกสมมติจีนกับอินเดียอย่างเงี้ยนะจะใช้เงินอินเดียก็ได้จะใช้เงินจีนก็ได้นะก็แล้วแต่คู่ค้าคนรับเงินกับคนจ่ายเงินแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะยึดคนรับเงินเป็นหลักแหละนะเขาอยากรับเป็นอะไร